อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอันนี้นะฮะเราจะมาสอนทำชุดเกราะสีกัน ที่กับคุณ ตอนที่บ้านอีอี อุปกรณ์ที่เตรียมนะฮะอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะฮะ หนึ่ง แล้วก็ น้ำนะฮะ อ๋อ แม่สีอยู่ไหนวะ สกัดจากดอกไม้ นี่ฮะ ผมอยากได้สีเขียวนะฮะผมจะเอาสีเขียวนะฮะ วางฮะฟึบ เสร็จแล้ววางน้ำฮะ ฟึบเสร็จแล้ว จุ๊บนี่ เสร็จแล้ว ใส่เป็นเกาะไอ้นี่นะฮะ เกาะเหล็กไม่รู้ทำได้หรือเปล่าทำไม่ได้นะคะต้อง เกาะไอ้นี่อย่างเดียวนะฮะ นี่ชุดเขียว น่าก็ชอบนะก็ชอบสีเขียวนะฮะ อย่าด่านะฮะผมชอบสีเขียวนะฮะ อ้าว กดเฟี้ยว อือฮือฮือ โอ้ ทำไมทำไม เขียวอือเลย นี่มันเขียวลานจีน เดี๋ยวจะลองใช้สีเอ่อ สีแดง นี่สีแดง สีแดงก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ฮึ ว้ายังเฟี้ยว อันนอ ใส่สีเขียวไว้นะฮะโอ้ยก็เทพ ว้า ว้า ใคร อ่าสีสำหรับผู้หญิงนะฮะ ชมพูชมพูชมพู ใส่น้ำเพิ่มก่อน ถ้าอยากให้มันเข้ม ก็ต้องใส่สี ชุดเกราะที่เราจะทำได้ก็จะอาจจะเป็น ชุดเกราะหนัง นี่ มันเข้าไหมครับ บอกแค่นี้เลยนะ